หมี่ข้าวพันผัก มันก็คล้ายซุกี้อยู่นะ อืมแคบหมูกรอบกรอบ
อ่าห้า
อร่อยดูแบบมีความจัดจ้านอะไม่แบบจืดชืดอะลวกให้นะ
ห้าบาท
แบบ ให้สาหร่ายแบบ
โคตรใหญ่ ใช่อะไรเอ่ย
อืมไม่อมน้ำมันอะ
กรอบนอกนุ่มใน
อืมแต่ว่ามาแบบไส้ข้างในไม่กวง อื
อืม
มอิ่มแล้ว
กลืนเลยไม่ต้องเคี้ยวหรอกกลืนอุ๊บ
เอ้า บอกไม่ต้องเคี้ยวอะไรวะ
โอ้น่ากินจุง
อืม
เต็มคำ
อืม
เฮ้ยอันนี้รับคนละครึ่งด้วยนะ
อืม จริง
อืม อือหือ
ช่ำๆไหม
โอ้โห
เป็นไร
น้ำสับปะรดเยอะมาก